ไปที่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ อันนี้อยู่ข้างบ้านกัน ผลปรากฏว่าบ้านเนี้ยบ้านแชร์เนี่ย
อืม อืม
ปัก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 
อ่ะทุบอะไรไม่รู้
คือลักษณะเหมือนทำอู่
อ๋
อืม
แล้วก็มีเบิ้ลเครื่อง
อ
มีเคาะพ่นสีมีเจียเหล็ก
อืม
มีครบอะที่อู่เขาทำกัน และเพื่อนบ้านบอกโหทนไม่ไหวละ เคยเดินเข้าไปคุยเดินเข้าไปเคลียร์แล้วนะ ฝั่งนั้นก็ไม่สนใจอะไรเลย ไม่รู้เป็นงานอดิเรกหรือว่างานประจำแต่ป๊อกป๊อกป๊อกอยู่แบบเนี้ยเคาะพ่นสีแล้วทำในหมู่บ้าน นอกจากเสียงดังแล้วกลิ่นมันเหม็นด้วยค่ะ น่ะซ่อมรถอยู่ เห็นไหมและเนี่ยเพื่อนบ้านเดินไปนะ
เออ
บอกรำคาญนะครับ คือเขาทนไม่ไหวกับปรบมือปรบมือเรียกเพราะตะโกนยังไงฝั่งนั้นเขาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอยู่อย่างเงี้ยลองรถอ่ะมันก็ไม่ได้ยินน่ะลักษณะบ้านเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะติดติดกันเป็นทาวน์เฮาส์แบบนี้เนี่ยแล้วปรากฏว่าบ้านหลังเนี้ยมาทำเป็นอู่ซ่อมรถแล้วก็ซ่อมกันหน้าบ้าน
อืม
บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านแถวแถวปลวกแดงที่ระยอง เพื่อนบ้านทนไม่ไหวแล้วแล้วเพื่อนบ้านน่าสงสารเหมือนกันนะบอกอย่างเงี้ยเขาทนมาแปดปี
โอ้ย
แปดปี
คุณเอ้ย
ทำอะไรไม่ได้เลย
แปดปีนี่คือคืออู่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ทนแบบนี้ค่ะทนอู่แบบนี้มาแปดปี
โอ้แปดปีเนาะ
โอ้แล้วไปร้องทุกข์ก่อนแล้วตำรวจก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ปลวกแดง
อ่า
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเนี่ยคุณนวพรวิชัยค่ะเป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านเดือดร้อนเธอบอกเธอทนไม่ได้แล้วนะ
อันดับแรกที่หนูทนไม่ได้จริงๆก็คือเสียง
เสียงมันดังดังมาก
เพราะมันเหมือนกับว่าเรา
เสียงเพลงบ้างบางครั้งเขาทำงานไปด้วยเขาจะเปิดเพลงดังๆเสียงเคาะเหล็ก
อยู่ในบ้านนะพี่เนาะ เราต้องการที่จะพักผ่อน
แล้วก็กลิ่นเหม็นเหม็นสีมากเจ็ดแปดปีนี่ทนตลอดเลยถามว่าแล้วเคยรวมตัวแล้วไปคุยกับเขาดีๆไหมเคยแล้ว
ทีกลับมาเพลียๆงานเหนื่อยหนักเครียดๆจะคุยกันอย่างเงี้ยแจ๊ดแจ๊ดขึ้นอย่างนี้ไม่ไหวอะพี่ ที่ก็เคาะป้อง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 
เนี่ยเคยไปคุยแล้วรวมตัวเพื่อนบ้านให้ตำรวจมาเตือนแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะปรับปรุง
ไม่โอเคค่ะ นานค่ะ
อ๋อเหรอ
เจ็ดถึง
โอ
อืม
แปดปี้มั้งค่ะ
ยนี่ตลอดแปดปีนี่คือไปคุยแล้วรวมตัวกันไปบอกแล้วว่าหยุดเถอะหยุดเถอะ
เพราะว่าตั้งแต่ ซื้อบ้านกันมาค่ะ
ไม่แต่เขา
ใช่
แล้วมันไม่มีเลเวลที่แบบว่า
เป็นอู่แล้วเขาจะหยุดตอกหยุดซ่อมหยุด
คุยกันแล้วคุณ
ก็อาชีพเขาอะเนาะ
เอออาชีพเขา
จะ
มันอาชีพเขาแต่ไม่ควรจะมาเปิดในหมู่บ้านนิติก็ต้องไปคุย
จะดีกับเพื่อนบ้านหรือว่าจะหาข้อทางออกมันไม่มีขนาดตรงนี้เราก็เลยแบบ
และคือแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณพี่เขาก็บอกว่าฝั่งเนี้ยเขาก็ย้ายไปทำที่อื่นพอตอนร้องเรียนไปตำรวจมาย้ายไปย้ายไปไม่ถึงเดือนกลับมาอีกแล้ว
ไม่โอเค อันดับแรกที่หนูทนไม่ได้จริงๆก็คือเสียง
อ๋อ
กลับมาทำที่บ้านเหมือนเดิมอีก
เออ
คนที่เขากลับมาบ้านนะเขาต้องการพักผ่อนบ้านใกล้เรือนเคียงพักไม่ได้เลยวันดีคืนดีกับเคาะเหล็กเครื่องเจียอย่างเงี้ยวันนี้เขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้แก้ปัญหานี้ให้ให้เด็ดขาดสักทีอ่ะก็เลยอยากจะแจ้งไปทางอบตอ่ะจัดการยังไงดีอ่ะเอายังไงกันดีลองฟังดูค่ะ
อันดับแรกที่หนูทนไม่ได้จริงๆก็คือเสียง เพราะมันเหมือนกับว่าเราอยู่ในบ้านนะพี่เนาะ เราต้องการที่จะพักผ่อนบางทีกลับมาเพลียๆงานเหนื่อยหนักเครียดๆจะคุยกันอย่างเงี้ยแจ๊ดแจ๊ดขึ้นอย่างนี้ไม่ไหวอะพี่ที่ก็เคาะป้อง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  มันมันไม่โอเคค่ะ
แล้วผลกระทบนี่นานนะ
นานค่ะเจ็ดถึงแปดปีมั้งค่ะเพราะว่าตั้งแต่พวกเราซื้อบ้านกันมาค่ะเขาก็ทำเรื่อยไม่แล้วมันไม่มีเลเวลที่แบบว่าคุยกันแล้วคุณจะ
ไม่ลดลง
จะดีกับเพื่อนบ้านหรือว่าจะหาข้อทางออกคือไม่มีให้เราตรงนี้เราก็เลยแบบไม่โอเคอะ
เนี่ยอีกคนนึงนี่นี่นี่ว่าที่ร้อยตรีประธานินเขาก็บอกเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันอยู่บ้านแถวเนี้ยผมมาเอาจริงๆนะคุยกับเขาไปหลายครั้งแล้วคุยธรรมดากับคุยคุยใส่อารมณ์กับคุยคือฝั่งนั้นก็หยาบกลับมาอย่างเงี้ยจะฟาดปากกันหลายรอบแล้วคือเขาบอกว่ามันเหมือนจะดีนะแต่สุดท้ายมันก็ลงอีหลอบเดิมอ่ะเหมือนเขาบอกว่าเขาทำงานเป็นงานอดิเรกอย่างเงี้ยเขาก็แถไปแบบนั้นอ่ะเขาก็เลยอยากจะฝากเพื่อนบ้านไปเกรงใจกันบ้างจะนอนไม่ได้นอนอ่ะไอเสียงเจียเหล็กนี่มันปวดหูจริงๆอะค่ะอ่ะเดี๋ยวรอดูกันละกันนะคะเพราะล่าสุดนี่คือเป็นข่าวแล้ว
อืม
แจ้งไปทางอบตแล้วบอกตำรวจไปรอบที่เท่าไหร่จุดๆๆไว้ละกัน
อืม
คือก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาให้เขาได้หรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ
แปดปีที่รอคอย
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังแก้ไม่ได้เลย
ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง